ร้านพระเครื่องคุณเบญ รับเช่าพระ รับจำนำพระ ทั้งพระเครื่อง พระบูชา เครื่องรางของขลัง ฝากกดติดตามด้วยนะคะ และสามารถดูพระเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ท่าพระจันทร์ .com ร้านพระเครื่องคุณเบญ ที่ Facebook และ YouTube ช่องพระเครื่องคุณเบญ และสามารถแอดไลน์มาพูดคุยสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ เหรียญหลวงปู่ทองมาวัดสว่างท่าสีจังหวัดร้อยเอ็ด ปี 2518 รุ่น 9 พิมพ์หน้าแก่ บล็อกวัดนิยม ท่านเป็นยอดพระเกจิดัง และท่านเป็นพระมหาเถราจารย์ที่มีอายุพรรษามาก และมีพรรษาสูงสุดในจังหวัดร้อยเอ็ด พระของท่านมีประสบการณ์มากมายและเป็นที่เลื่องลือ หลวงปู่ทองมาท่านเป็นพระผู้เป็นเนื้อนาบุญของชาวพุทธอย่างแท้จริง เพราะท่านเป็นผู้มีคุณธรรมเป็นเลิศ จนชาวบ้านต่างขนานนามให้ท่านว่า เป็นพระนักบุญแห่งภาคอีสาน เพราะท่านเป็นผู้ให้ตลอดกาล ไม่ว่าใครจะมีความทุกข์ร้อนใจอย่างไร เมื่อมีผู้ใดมาหา ท่านจะปัดเป่าความเป็นอัปมงคลและความเศร้าหมองให้สิ้นไปทุกคน เหรียญรุ่น 9 หลวงปู่ทองมา เหรียญนี้เนื้อทองแดงเถื่อนกระไหลทอง ปี 2518 บล็อกหน้าแก่บล็อกวัดนิยม พิมพ์หน้าแก่บล็อกวัด เนื้อทองแดงนอก บางคนเรียกว่าเนื้อทองแดงเถื่อน ผิวกระไหลทองสภาพสวย กระไหลทองยังสวย พระสวยคมชัดทุกเส้นสาย สวยเดิมๆดูง่ายๆ เหรียญหลวงปู่ทองมารุ่น 9 พิมพ์หน้าแก่บล็อกวัด พิธีปลุกเสกยาวนาน พิธีกรรมเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์มาก พุทธคุณดีทุกด้าน เป็นเหรียญยอดนิยมที่หายาก เหรียญสวยแท้ดูง่ายๆ เส้นสายคมชัดลึกมาก น่าใช้น่าบูชามากนะคะ เหรียญทูลเกล้าหลวงพ่อพลิ้งวัดโบสถ์โก่งธนู จังหวัดลพบุรี ปี 2519 เนื้อนวโลหะ เหรียญสวยคมชัด ผิวเหรียญออกดำแดงนิดๆ ผิวลุ้งๆ สวยคมชัดมากๆ หายากมากค่ะ หลวงพ่อพลิ้งท่านเป็นสุดยอดพระเกจิทรงอภิญญาแห่งเมืองลพบุรี ท่านมีพุทธคุณเข้มขลัง มีวาจาศักดิ์สิทธิ์มาก เหรียญทูลเกล้าเหรียญนี้เป็นเนื้อนวโลหะ เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์มากมายเลยนะคะ เนื่องจากเหรียญทูลเกล้าได้มอบให้ทหารและข้าราชการไปคล้องใช้ และมีประสบการณ์ด้านแคล้วคลาดคงกระพันเป็นที่ประจักษ์ จึงทำให้เป็นเหรียญที่นิยมอีกรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อ เหรียญนี้เนื้อนวโลหะสวยสมบูรณ์ สวยคมชัด น่าใช้น่าบูชามากๆค่ะ เหรียญทรงหัวเรือหลังหงคาบสอนหลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา